เออ โยมบ่หลายตัว บ่หลายมีแต่แม่ค้า ทั้ง พี่ใครแน่ ทั้งพี่บ่แดดปานใด มีโฮมต้นหนึ่งอยู่หันทั้งพี่ติดแดด แดดเตรียมตา ภาวนา ธรรม สวดมนต์ไหว้พระภาวนา พิธีกรรมส่วนมาก หลายวัดในเทศกาลเข้าพรรษาแล้วแต่ วัดนั้นๆจะเห็นสมควรแนวใด บางที่บางวัด ก็อาราธนานิมนต์พระเจ้าพระสงฆ์หลายแห่ง มาสวด เทศน์ให้ฟังทุกวันพระทุกวันเสาร์ก็มีทุกอาทิตย์ก็มี นี่เขาก็ได้สวดก็บ่มีหยังได้ปฏิบัติโดยเฉพาะ ทำสมาธิภาวนา ฟังพระเจ้าพระสงฆ์ หลายท่านหลายรูป ได้สูตรได้เรียนได้ปฏิบัติมาแตกต่างกันก็ให้ความคิดความอ่าน แนะนำสั่งสอนไปแตกต่างกันรักสิเสือองค์ใด เออสู่พระพุทธเจ้าก็ได้หรอก เอ่อให้เชื่อพระพุทธเจ้าให้เชื่อเหตุผลฟังพระพุทธเจ้าเพิ่นเทศก็พอแล้ว ยังบ่ยาก พระพุทธเจ้าเพิ่นเทศไว้จังใด อ่า เรามีความเกิดเป็นธรรมดาแล้วก็มีความแก่มีความเจ็บมีความตายมีการพลัดพรากจากสิ่งรักที่ชอบใจ เป็นธรรมดาความตายของเรามันเที่ยงแล้ว ฟังแค่นี้เอาไปสวดแค่นี้เอาไปท่องแค่นี้เอาไปเบิ่งแค่นี้ก็ยังเฮ็ดยากอยู่ บ่ว่าแค่นี้ละแค่ลมหายใจเข้าออกก็ยังยากอยู่ สิว่าจังได ฟังแต่ใดก็คือเก่านะกันบ่เฮ็ดเอาฟังแต่ใดเพิ่นบอกทานอาหารก็บ่รับประทานอาหาร ก็บ่ได้กินข้าวก็บ่อิ่มคือเก่านั่นแหล้ว อาหารใจคือกันบอกให้เลี้ยงอาหารใจเลี้ยงอาหารใจ ก็บ่เลี้ยงบ่เบิ่งบ่แต่งบ่รักษาก็บ่ฮู้บ่เห็นคือเก่า นั่นเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าเพิ่นยังปัจจตังรู้จำเพาะตนตนเตือนตนไม่ได้ใครเล่าจะเตือน เตือนเจ้าของที่ฟังเทศพระพุทธเจ้าแล้วก็ไปเร่งเฮ็ดเร่งทำเร่งปฏิบัติตัว อยากว่าละเร่งคือเฮ็ดจังได เออ เขาเล็งฟิตซ้อมทั้งโลกนักกีฬาเขาเล็งฟิตซ้อมลูกศิษย์ลูกหาลูกหลานเขาสอบเรียนเขียนอ่าน เขาก็เล็งเบิ่งข้อสอบทองข้อสอบนี่เขาก็ซองข้อสอบของเขาคือกันสอบหยังล่ะสอบใจ ใจรักใจโลภบ่ นั่นใจบ่รักใจบ่โลภใจมีความสุขใจก็สบายเด้ ง่ายบ่ซั่น อันรักอันโลภก็ยุ่งไปแล้วหาแนวมาเฮ็ดให้ งามให้คนรัก หลอกเจ้าของหลอกผู้อื่นอีก หาแนวมาอ้อยกิเลสเกิดขึ้นความโลภเกิดขึ้นคนอื่นก็ว่าเห็นก็โลภก็น้ำกันอีกนั่น ยากว่าล่ะ เรื่องของโลกิยะมีแต่แนวยุ่งแนวยากแนววุ่นแนววายตัว นั่นเพราะฉะนั้นเลงเหตุเลงทำบ่มีผู้ซอยได้ดอกกินข้าวบ่มีผู้ใดว่ากินแท่นได้ดอก ผู้พี่ผู้กินซอยดอกเฮ็ดอาหารใจก็คือกันล่ะบ่มีผู้ซอยได้ต้องตนนั่นแหละเป็นที่พึ่งของตน ตนเตือนตนไม่ได้ใครเล่าจะเตือน เตือนเจ้าของให้เฮ็ดให้ทำ อยู่ผู้เดียวก็สุขขโตอยู่หลายก็สุขขโตกันเบิ่งศีลเบิ่งธรรมกันเบิ่งตนเองกันเบิ่งผู้อื่น อยู่ผู้เดียวก็มีปัญหาอยู่สองคนมีปัญหาอยู่ร้อยคนมีปัญหาร้อยอย่าง นั่นเพราะ มุจักเบิ่งเจ้าของบ่จักทำใจตนเอง ผลสุดท้ายมีแต่ ปัญหา นั่นฟังดู ปัญหานั่น สองคนกับปัญหาสามคนกับปัญหาสามอย่างสิบคนกับปัญหาสิบอย่าง มันอยู่จังสั้นนะ วุ่นวาย เพราะฉะนั้นมันเร่งทำความภาคความเพียรนี้จากการเกิดแก่เจ็บตายสบายตัว เอามักสิสบาย มักยากคนนอกมักงงมักยากมักทุกข์มักยาก หูจักเนี่ยหูจักว่าทุกข์ยากเป็นจังได สบายเป็นจังไดหูจักบ่ล่ะ โอ้จักยังได้พาเบิ้งตุมือพาเบิ้งให้สบายหน่อยๆก็เบิ้งเอาอยู่นี่เบิ้งหน่อยกลับไปกุฏิไปเบิ้งอีก ไปเบิ้งความสบายอีกไปเบิ้งความสงบอีก อ่าเอาจังไดอีกกันนะ บ้านบ่ได้เซาเขาบ่ได้ซื้อหาจังไดอีกเอาเปรียบพระพุทธเจ้าว่าท่านพระเจ้าหาศีลธรรมมาสอนคนเป็นคนพัฒนา อ่าเป็นคนก็อยู่จังสีบ่เสือพระพุทธเจ้าเป็นหยังสิเฮ็ดนำพระพุทธเจ้าบ่ได้ สิ่งที่เฮ็ดบ่ได้คือยังบ่ทันเฮ็ดเด้สิ่งที่เฮ็ดบ่ได้ทำบ่ได้พระพุทธเจ้าเพิ่นบ่สอนเด้ นั่นด่าเจ้าของไปให้เจ้าของนี่เพราะฉะนั้นเสียเวลาเสียใจทุกข์ที่สุดคือหาที่เกิดได้บ่ เกิดยาก เอ่อเพราะฉะนั้นให้พยายาม ด้วยอำนาจบุญกุศลออกตนญาติโยมลูกหลานญาติพี่น้องพระเจ้าประสงค์ได้เสียสละมาสวดมนต์ไหว้พระแสดงความปองดองสมานสามัคคีนำหนึ่งใจเดียวกันเป็นบุญกุศลบุญกุศลพวกเขาได้เฮ็ดได้ทำแล้วนี้บุญกุศลของคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในสากลโลกนี้จงมาร่วมกันจงปกป้องปกปักรักษาอกตนญาติโยมลูกหลานญาติพี่น้องตลอดทั้งพระเจ้าพระสงฆ์จงมีแต่ความสุขกายสุขใจหายจากทุกข์โศกโรคภัย การงานจึงใดการเงินจึงใดโดยเฉพาะในหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าจงตั้งอกตั้งใจอยู่ในธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วจงมีดวงจิตดวงใจได้เห็นมรรคเห็นผล เห็นสวรรค์เห็นปณิพพานในปัจจุบันในชาตินี้เถิด อืม อืม นี่ก็จะได้ไปเยี่ยม แม่ขาว ห้าก็บวชมาตะโดนแล้วล่ะ ช่วงระยะหนึ่งก็ได้ไปสวด ต่อ อายุให้อยู่ไปสวดดวงสกุลให้ เป็นให้ครั้งหนึ่งไปแล้วก็ใครมาแน่ส่วนระยะหนึ่งก็ตามการตามเวลาไปตอนละ ไม่มีแนวใดดอกกันได้เกิดมาแล้วต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย ผิดแปลกแตกต่างกันคือเวลาเท่านั้นทุกผู้ทุกคนต้องไป ใบหน้าไปสู่จุดนี้ ไปเยี่ยมกันไปให้กำลังใจกัน แล้วก็จะมีกิจนิมนต์อยู่ประบืออีกน้ำอื่น ออกตนญาติโยมลูกหลานอยู่ทั้งสารคามก็นิมนต์ไป ตรวจสภาพไป นวดเส้นนวดเอ็นอบหวานอบยาแน่เพิ่นว่า แวะโปรดแน่เพิ่นว่าก็จะไปเยี่ยม คนป่วยแล้วก็จะไปแฝะพักอยู่ว่าลีนา เจ้าก็จะไปพุ่นละปกติมัน พระไปน้ำแน่น้อยมันตัวก็ตะเกา แต่บอกกันบูละ หลวงพ่อมันนี่ ในน้ำวัดพระกุ้งว่าห้าหกองค์ มันไปหลวงพ่อสามสี่น้อยห้าหลวงพ่อมันนี่หกหลวงพ่อสอยเออเด้ เห็นเห็นมันนี่ว่าหลวงพ่อสอยก็ว่าติมา ที่สิบเจ็ดว่าสั่น นี่เนี่ยก็เจ้าก็ว่านิมนต์เก่า อาจารย์สวัสดิ์อาจารย์โดนอาจารย์มณะ แล้วก็อาจารย์ สุธรรม มาครบประเทศสี่ แต่เฮาไปก็หาหกคนเก่าก็จะไปเกินก็ที่อัตตาก็เจ้าว่าทั้งสั้นแล้วไปตามคำอาราธนานิมนต์นั่นแหละ ตั้งว่ามีปัญหากันไปเกินหลายมันก็มีปัญหาอีกตัว พวกอยู่ก็อยู่ไปคือเก่าน่ะนี่ไปครบชั้นแล้วก็ถอมมากคือเก่า เจ้าก็เป็นตบาทคือเห็ดมาทุกเศร้าทุกเศร้าละผู้อยู่ก็ได้ เอาอันบ่มีอันใดก็ เลิกกันทำตัว อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ โอ ปะฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ